Market Update.
สวัสดีครับ พบกับรายการจัดเต็มการลงทุนครับ รายการที่จะตอบโจทย์ทุกการลงทุนครับ วันอังคารที่ 17 ธันวาคม 2567 ครับ ท่านผู้ชมอยู่กับผมครับ ชินกิจแจ้งประภากรครับ
และดิฉันณชยาปุริมปัตภัทรนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทางททบ5และโซเชียลมีเดียในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านนะครับ วันนี้เราขอต้อนรับคุณกมลภพวีระพละครับ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
คุณ
ค่
ครับ
ต้นสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ขอให้พูดถึงภาพรวมก่อนดีกว่าค่ะ เพราะเหมือนเราเพิ่งแถลงผลการดำเนินงาน 11 เดือนไปใช่ไหมคะธนาคารอาคารสงเคราะห์มีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในรอบ 11 เดือนที่ผ่านมาก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราปล่อยสินเชื่อไป 200,000 กว่าล้าน
ครับ
โอ้ค่ะ
นะครับก็ประมาณ 200,000 ก็คาดว่าสิ้นปีนี้ก็น่าจะ ปล่อยสัก คงไม่น้อยกว่า 230,000 ล้านนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มบ้านต่ำกว่า
ค่ะ
3 ล้านเป็นสำคัญ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งในจำนวน 200,000 กว่าล้านเนี่ยเราก็ปล่อยไปทั้งหมดประมาณ 155,000 บัญชี
ครับ
ซึ่ง
อืม
เกือบแสนบัญชีเป็นวงเงินต่ำกว่า 3 ล้านครับก็คือว่าสะท้อนว่าเราก็พยายามทำตามภารกิจของเราคือทำให้คนไทยมีบ้านโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยเป็นสำคัญ
ค่ะตัวเลข
อืม
ใช่ครับ
นี้เป็นตัวเลขที่เติบโตขึ้นจากช่วงเดียวกันปีก่อนไหมคะ
อ๋อไม่ครับไม่นะครับลดลงต้องยอมรับนะครับลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนนะครับซึ่งถ้า
อืม ลดลงใช่ไหมคะ
<coughs> พูดถึงตลาดสินเชื่อที่อยู่อาศัยโดยรวมซึ่งข้อมูลจากศูนย์อสังหาริมทรัพย์นะครับที่ประกาศมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งระบบเนี่ยน่า จะมีอยู่ที่ประมาณสัก 600,000 ล้าน
อ
นะครับซึ่งลดื
ครับ
ม
ลงสักประมาณ 12-14% เมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม
อืม
ปีก่อนก็ต้องยอมรับนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยของเราเริ่มชะลอตัวลง
อันนี้เป็นผลมาจากเรื่องภาวะเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะครับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็แน่นอนครับธนาคารก็พยายามระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น
อืม
อืม
ครับในช่วงที่ผ่านมาครับ
อืม ค่ะแต่ว่าบ้านราคาระดับราคาต่ำกว่า3ล้านนี่ถือว่ายังเป็นที่ต้องการใช่ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เราออก มาตรการหรือโครงการที่มีหลักเกณฑ์ตามนโยบายรัฐบาลนะครับคือมีหลักเกณฑ์ผ่อนปรนทำให้เขาสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นในช่วงต้นปีเราออกสินเชื่อเราเรียกว่าโครงการ
อืม ค่ะ อืม
Happy Home
ครับ
ค่ะ
วงเงิน 20,000 ล้าน
อื
ก็เต็ม
เต็มเลย
โอ
นะครับใช่ครับ
้
รวดเร็วด้วยนะครับ
ซึ่งวงเงินไม่เกิน3ล้านบาทนะครับก็เต็มนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เราก็ในช่วงนี้ที่เราออกอยู่ก็จะมีซื้อสร้างซ่อมแต่งนะครับวงเงิน
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
50,000 ล้าน นะครับสำหรับ ซื้อหรือสร้างบ้านนะครับ50,000 ล้านแล้วก็อีก 5,000 ล้านสำหรับ ต้องการที่จะซ่อมบ้านนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็
อืม
คงที่ 3% 5 ปีนะครับสำหรับ
อืม
ถ้าเกิดต้องการจะซื้อบ้านหรือสร้างบ้านแต่ถ้าต้องการจะ
ครับ
ค่ะ
ซ่อมบ้านก็ดอกเบี้ยถูกมากครับ
อืม
วงเงิน100,000ก็อัตราดอกเบี้ย 1% 3 ปี
ค่ะ อืม
ถูกกว่าดอกเบี้ยเงินฝากอีกฮะ
<chuckles> ดอกเบี้ยถูกมากค่ะ
ใช่ฮะใช่
ถ้าดูแล้วปีนี้โครงการที่เด่นๆของธอสเลยมีโครงการอะไรบ้างอะคะ
แน่นอนเขาที่กล่าวไปนะครับตอนนี้ที่กำลัง active อยู่คือซื้อสร้างซ่อมแต่ง
ซื้อสร้างซ่อมแต่ง
อ่า
นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3% 5 ปี
3%
แล้วก็แน่นอนครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นโครงการ ครบรอบ 71 ปีธนาคารสงเคราะห์นะครับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ค่ะ
0.71% นะครับซึ่ง
อืม
อันนี้ก็ได้รับความนิยมมากนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมเปิดวงเงินแรกมา 20,000 ล้านก็เต็ม
เต็ม
ตอนนี้ก็เปิดอีกขออภัยฮะ
อืม
50,000 ล้านเต็ม
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เปิดอีก 50,000 ล้านตอนนี้ก็มียอดยื่นกู้มาแล้ว 80,000 กว่าล้าน
อื
สำหรับ
ม
โครงการฉลอง 71 ปีนะ
71 ปี
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่ตอนนี้อยู่ระหว่าง process ที่มีความร่วมมือกับทางสำนักงานประกันสังคมคือสปส.
ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็อัตราดอกเบี้ยต่ำมากๆครับอยู่ที่ 1.59% คงที่ 5 ปี
อืม ค่ะ
นะครับสำหรับผู้ประกันตน
อ
ครับ
นะครับซึ่งวงเงินเริ่มต้นล็อตแรกที่ทางสปส.กรุณาให้อาคารสงเคราะห์มาก็คือประมาณ
ืม
10,000 ล้านตอนนี้ก็พยายามอยู่ระหว่างดำเนินการครับ
ใกล้เต็มยังคะ
อยู่ระหว่างกระบวนการครับแต่ว่าจริงๆแล้วขั้นตอนจะมีอยู่2ส่วนส่วนหนึ่งคือสปส.ท่าน
ค่ะ อืม
รับจองจากผู้ประกันตน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อรับจองได้สิทธิที่การจองแล้วก็มายื่นกู้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งเมื่อตามปกติผู้ประกันตนท่านก็พอได้สิทธิ์ท่านก็จะต้องไปหาบ้านก่อน
อืม อ่า
มันก็มีกระบวนการอยู่ระดับหนึ่งที่
อ่าครับในการใช้สิทธิ์
จะต้องเลือกบ้านที่ถูกใจ แล้วก็บ้านเวลาบ้านท่านเลือกซื้อบ้านมันก็จะไม่เหมือนซื้อรถหรือซื้อ
อืม
ครับ
ของอย่างอื่นนะครับที่เดินไปก็ซื้อได้เลยแต่บ้าน
ค่ะ ใช้เวลานิดนึงอืม
ใช่ว่าตกลงแล้ว location อยู่ตรงไหนอย่างไร
เป็นยังไงบ้าง
อยู่ใกล้บ้านไหม
ครับ
สภาพแวดล้อมเป็นยังไงต้องใช้เวลาตัดสินใจนิดนึงนะครับตอนนี้ก็อยู่
ค่ะ
ระหว่างทยอยที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ซึ่งแต่เท่าที่ทราบจากสปส.ก็บอกว่า มีผู้ประกันตนที่ยื่นจองแล้วตอนนี้ประมาณ 110,000 รายที่อยู่ในคิวนะฮะ
อืมค่ะที่อยู่ในคิว
110,000 รายแต่ว่าเราให้ 5,000 รายแรกก่อน
อ่า
แต่เริ่มทยอยครับทยอย
แสดงว่าก็มีโอกาสที่อาจจะขยายตรงนี้ไปได้อีกนะครับ
ก็ถ้าฟังจากดำริท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็มี
ครับ
ค่ะ
ดำริว่าถ้าเต็มวงเงิน10,000 ล้านก็เดี๋ยวท่านพิจารณาเพิ่มวงเงินในลำดับถัดไปครับตอนนี้อาคารสงเคราะห์ก็พยายามเร่งปล่อยอยู่ครับ
อืม ถ้ามีความต้องการเกินกว่าวงเงินก็อาจจะ
ใช่ครับใช่
เพิ่มได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของตัวภาพรวมภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
ในปีนี้นะครับทางคุณต้นมองว่ายังไงบ้างแล้วก็แน่นอนครับว่าทางลูกค้าก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วย
ใช่ครับ
ทางธอส.เองเรามีการเยียวยาหรือช่วยเหลือลูกค้าของเรายังไงบ้างครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับอย่างเช่น GDP จากที่สภาพัฒน์ประกาศประมาณการล่าสุดก็ได้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
2.6 ได้
ครับ
อืม
นะครับคราวนี้ก็ต้องยอมรับว่าลูกค้ากลุ่มเปราะบางอาคารสงเคราะห์ได้รับผลกระทบโดยตรง
ค่ะ
เราก็มีการออกมาตรการมาเป็น3ชุดใหญ่ๆนะครับ
ครับ
อืม
ที่ดูแลตั้งแต่ช่วงแรกช่วงต้นปีก็มีออกมาตรการมาซึ่งตอนนั้นก็จะมีอาจจะคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นช่วงกลางปีแล้วก็มีการอัตราดอกเบี้ย
อา
0% 3 เดือนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเริ่มยังดูไม่ค่อยดี
ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่เราก็มีการออกมาตรการชุดที่2ชุดที่3มานะครับ
อืม
ก็ในภาพรวมเนี่ย มีลูกค้า ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่เข้ามาตรการอาคารสงเคราะห์ในภาพรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 170,000
อืม
บัญชี
170,000 บัญชีที่เข้า
ค่ะ
170,000 บัญชีที่เข้าร่วมนะครับ
ร่วม
60% ในนั้นเนี่ยกลับขึ้นเป็นหนี้ปกติได้
อ๋อ
เราดูแลได้อย่างดีครับ
อ๋อค่ะ
60% นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ NPL ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เองก็ ลดลงมา4 เดือนติดต่อกันแล้วครับ
ค่ะ
นะครับเพราะตอนนี้เริ่มในช่วงกลางปีก็อยู่ที่ประมาณ 6% กว่าตอนนี้ก็ล่าสุดอยู่ที่ 5.5% นะครับลดลงประมาณเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณ30
ค่ะ
basis
อันนี้เราจะเริ่มรู้ได้ไงคะว่าคนที่เขาจะเริ่มเป็นหนี้เสียแล้วค่ะมันจะมีสัญญาณอะไรอะคะ
อ๋อแน่นอนครับเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องเรามีกำหนดการจ่าย
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็มีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าเกิดจ่ายเลทเกิน31วันเนี่ยเขาเริ่มเข้าสู่ชั้นจะถูกจัดชั้น
อืม
SM เพราะฉะนั้นในฐานข้อมูลของธนาคารเรามีอยู่แล้วครับว่าลูกค้าเนี่ยเริ่ม
ค่ะ
delay การจ่ายแล้วนะสมมติถ้าพอเริ่ม31วัน
อืม
มันก็จะมีฐานข้อมูลที่ pop up ขึ้นมาแล้วก็
อืม
ทางเราก็จะ ส่งพนักงานไปติดต่อไปดูว่าท่านเดือดร้อนอย่างไรอะไรยังไงนะ
ก็เริ่มไปเข้าไปช่วยเหลือตั้งแต่นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็เสนอความช่วยเหลือท่านทันทีนะครับเพื่อจะไม่ให้ท่านอยู่ในชั้นที่ลงไปตกชั้นเป็น
อืม
NPL เพราะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไปติดเครดิตบูโรติดอะไรแล้วก็จะท่านจะลำบากเปล่า
ค่ะ อืม
จะกลายเป็นปัญหาต่อเนื่องไปอีก
ๆใช่ครับใช่
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
ไหมครับ แล้วก็ทางล่าสุดทางแบงก์ชาติก็มีโครงการเรื่องของคุณช่วยเรา
คุณ
คุณสู้เรา
คุณสู้เรา
สู้เรา
ช่วย
ช่วย
ช่วยอา
ใช่ไหมครับตรงนี้ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ทางธอส.เข้ามามีส่วนร่วม
มี
แล้วก็ช่วยเหลือยังไงบ้าง
เยอะเลยฮะ
มีบทบาทยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วโครงการนี้ถ้าอาคารสงเคราะห์เราเรียกว่าคุณสู้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เกณฑ์เนี่ยเป็นบ้านที่ต่ำกว่า5ล้านบาท
ค่ะ
ท่านก็เห็นอยู่ market share อาคารสงเคราะห์เนี่ยต่ำกว่า3ล้าน
แต่มันก็จะเยอะจำนวน
อืม
majority
มาก
ของลูกค้าที่มีปัญหาส่วนใหญ่อยู่ที่พอร์ตอาคารสงเคราะห์นะครับ
อยู่ตรงนี้เลย
อืม
ตอนนี้ลูกค้าที่เข้าเกณฑ์เนี่ยน่าอยู่ประมาณ 330,000 บัญชี
โอ้โฮ
ที่ได้เข้าเกณฑ์เรา
สูงเหมือนกันนะ
เยอะเลยครับไม่ที่สูงเหมือนกันฮะเยอะเลย
ค่ะ <chuckles> ค
แต่ดีฮะก็ดีใจนะครับเพราะมาตรการดังกล่าวนี้คงจะสามารถช่วยให้ลูกค้าเนี่ย
ค่ะ เออ
อัตราการ NPL น่าจะลดลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้านอกจากมาตรการอาคารสงเคราะห์แล้วก็มีมาตรการตรงนี้มาช่วยเสริมอีกก็มั่นใจว่าปีหน้า คุณภาพของสินทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็
อืม
น่าจะดีขึ้น NPL น่าจะลดลงครับ
ค่ะแล้วอย่างในแนวโน้มที่ดอกเบี้ยเป็นทิศทางขาลงอย่างนี้ค่ะ
ครับ
มองว่าการกู้ซื้อบ้านอะไรเงี้ยมันจะง่ายขึ้นไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
outlook ที่ทำให้เหมือนกับเกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นสำหรับ จริงๆแล้วมันก็เริ่มคนจะตัดสินใจกู้ก็นอกจากมีบ้านถูกใจแล้วก็เชื่อมั่นหรือเปล่าด้วยใช่ไหมครับว่า
อา
อืม
ในอนาคตเขาจะสามารถผ่อนชำระไหวหรือไม่นะครับ
อา
ค่ะ
ซึ่งแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่เริ่มลดลงเนี่ย
ใช่ครับ
ลดลง
ครับก็ทำให้ความเชื่อมั่นเริ่มดีขึ้น
อืม
อย่างศูนย์อสังหาที่เขาทำ survey ล่าสุดเนี่ยก็พบว่าโครงการใหม่ๆ ที่มีแผนจะเปิดตัวปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
มีมากกว่าการ survey เมื่อปลายปีที่แล้ว
อืมเพราะช่วงที่ผ่านมาเปิดโครงการน้อย
ที่ว่าที่คาดการณ์ปีนี้
อืม
เพราะช่วงที่ผ่านมาเปิดโครงการน้อยใช่ไหมคะ
อย่างปีนี้ น้อยกว่าครับ
อืม
ปีหน้าเนี่ยเท่าที่สัมภาษณ์มาเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยเปรียบเทียบกับปีนี้นะครับก็สะท้อนว่า
อืม
outlook ของผู้ประกอบการก็ดูดีขึ้นอาจจะเพราะผลกระทบจากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ
อืม
ต้นทุนทางการเงินของผู้ประกอบการก็ลดลง
ค่ะก็แสดงว่าปีหน้ามีโครงการให้เราเลือกมากขึ้น
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะเอ๊ะส่วนใหญ่ค่ะเป็นบ้านหรือเป็นคอนโดคะที่ปีหน้าที่อาจจะเห็น ตลาดที่แบบโตมาก
คือมองถ้าดูจากข้อมูล quarter 3ที่ผ่านมาเนี่ยครับน่าจะเป็นอาคารชุดนะครับ
ครับ
ๆอืม
เพราะว่า ใน quarter 3เนี่ยตัวเลขของอัตราการโอนกรรมสิทธิ์ของอาคารชุดเนี่ยเป็นบวก
อา
หลังจากที่ติดลบมา7ไตรมาสติดต่อกันนะครับก็
ค่ะ อืม
quarter 3เนี่ยเป็นบวกในกลุ่มอาคารชุดนะครับซึ่งแน่นอนครับเนื่องจากว่าพอเริ่มเป็นบวกมีทิศทางแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาคารชุดด้วยอาจจะด้วยเหตุหนึ่งคือนอกจากประชาชนทั่วไปในที่อาคารสงเคราะห์ดูแลแล้วเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็ยอมรับว่ามีกลุ่มต่างชาติที่เข้ามาใช้สิทธิ์ในการ ซื้ออาคาร
อ๋อ
อืม
ชุดอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังเห็นปรากฏการณ์ที่มีกลุ่ม ต่างชาติเข้ามาซื้ออาคารชุด
อืม
ได้
ต่างชาติเขาเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญไหมคะส่วนใหญ่เป็นชาติไหนคะ
อันดับหนึ่งสองก็จะเป็นจีนกับรัสเซีย
อืม
แต่ว่าจากข้อมูลล่าสุดในจีนรัสเซียเริ่มมีอัตราถดถอยลงนะครับ
อา
ที่มาเพิ่มเติมก็จะเป็น มีไต้หวัน
อา
พม่า
ไต้หวัน
พม่าด้วย
มีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้น
พม่าใช่ไหม
อืม
อินเดียก็มีนะครับมา
ก็
ครับ
ซื้อแต่ว่ารู้สึกอินเดียเนี่ยก็จะซื้อ เป็นไซส์ใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเขาส่วนใหญ่น่าจะมาครอบครัวใหญ่ๆใช่ครับอันนั้นก็เป็นข้อมูลจากศูนย์อสังหาที่เขาทำ survey
ครอบครอบครัวใหญ่ใช่ไหมคะ อืม
ครับ
ว่าทำไมพยายามอธิบายว่าทำไมอาคารชุดถึงมี เริ่มเป็นบวกมากขึ้นนะครับครับ
ถึงขายดีขึ้นอืม
ในขณะที่กลุ่มลูกค้าของทางธนาคารเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มอาชีพประเภทไหนบ้างครับ
ของเราเองก็ ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นสวัสดิการก็คือว่าหักเงินเดือนจะเป็นหน่วย
อ๋อ
หน่วยงาน
งาน
เป็นข้าราชการเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ภาครัฐรัฐวิสาหกิจ
รัฐเอกชน
เอกชนด้วย
ด้วยนะเอกชน
เอกชน
อืม
ด้วยก็ได้ถ้าเกิดเขามีเงินเดือนประจำก็สามารถเข้าได้นะครับ
ด้วยอ๋อ
อืม
กิจการห้างร้านแล้วก็แน่นอนครับประชาชนทั่วไปอาชีพอิสระก็ให้ความสำคัญครับตอนนี้เพราะว่า พฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับคนส่วนใหญ่เป็นอาชีพอิสระครับ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นภาพรวมของทางธอส.นะครับ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีการออกโครงการหลายๆโครงการ
หลายโครงการ
ครับ
นะครับน่าสนใจแล้วก็
เลย
ครับ
ในเรื่องของตัวเลขต่างๆก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณต้นเดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของตัวภาพรวมเศรษฐกิจในปีหน้าเองแล้วก็ทางธอส.เองจะมีการขับเคลื่อน
ครับ ครับ
ตัวธนาคารยังไงบ้างมีทิศทางยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ครับ
Investment Tips.
ค่ะก็กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับธอสนะคะเมื่อกี้เราพอจะรู้ถึงภาพรวมของธอสในช่วงที่ผ่านมาแล้วโครงการต่างๆก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะคะใครที่จะซื้อบ้านก็ต้องรีบดูโครงการแล้วค่ะทีนี้อยากจะมาพูดถึงในภาพรวมเศรษฐกิจกันบ้างอันนี้มันทิ้งท้ายและใกล้ปลายปีและปีหน้าค่ะธอสมีมุมมองกับภาวะเศรษฐกิจอย่างไรบ้างคะ
อืม
ก็ถ้าดูจาก แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่น่าจะเริ่มมีแนวโน้มปรับลดลงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับหลายๆสถาบันก็คาดว่าอย่างน้อยที่สุดในปีหน้าก็อาจจะสักประมาณ2ครั้งนะครับถ้าลดลง2ครั้งอีกตั้ง50ตังค์
อืม อืม
อืม
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ดูจากแนวโน้มของ ผู้ประกอบการที่เริ่มมีความเชื่อมั่นกับการลงทุนเพิ่มโครงการมากขึ้นเนี่ย
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็ยังมองว่าเอาลุกน่าจะดีกว่าปีนี้
อืม
นะครับแล้วก็อย่างเช่นที่ในเบรกที่แล้วคุยกันเรื่องคุณสู้เราช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้
ค่ะ
ภาระของประชาชนที่เข้ามาตรการดังกล่าวเนี่ยเขาลดลงเนื่องจาก
ลดลง
อืม
ว่า ปีแรกเนี่ยจากงวดผ่อน100ก็เหลือ50 บาท
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถลดภาระของเขาลงได้
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ทางภาครัฐเองก็ สนับสนุนอัตราดอกเบี้ย พักดอกเบี้ยไว้ก่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่เขาผ่อนชำระเนี่ยเมื่อสามารถลดเงินต้นได้ภาระเขาก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นทิศทางและเป็นทิศทางที่ดีครับเป็นเอาลุกที่ผมคิดว่ามีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สว่างมาก
อืม ค่ะ อืม อืม <chuckles>
สว่างมาก
แล้วอยากจะเห็นต้องควรจะมีโครงการอะไรจากรัฐบาลเพิ่มอีกไหมคะ
สำหรับที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์น่าจะ ที่มีได้รับมอบหมายที่จะมีส่วนร่วมก็คงจะเป็น นโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในเรื่องของโครงการบ้านเพื่อคนไทย
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งท่านก็อยากที่จะสนับสนุน
อืม
น้องๆจบใหม่คนที่เพิ่งมีรายได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ได้สามารถที่จะมีบ้าน
อืม
อยู่ในเมืองที่มีอยู่ในพื้นที่ที่ ที่มี location ที่ดีเดินทางสะดวกไม่ต้องเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยโดยบ้านดังกล่าวราคาถูกนะครับซึ่งก็คงฟังท่านนายกแถลงไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ใช่
ว่า
ค่ะ
เดือนละ 4,000 ประมาณเดือนละ 4,000 บาทอะไรนี้นะครับบ้านราคาถูกแบบนั้นนะครับแล้วก็พื้นที่ใจกลางเมืองก็น่าจะธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนโครงการนี้ครับ
อืม ค่ะแล้วอย่างโครงการนี้ค่ะมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะคือจำนวนการผ่อนต่อเดือนมันก็ค่อนข้างถูกนะคะ
ครับ
อืม
จริงๆแล้วโมเดลดังกล่าวเนี่ยก็จริงๆแล้วโมเดลดังกล่าวก็คล้ายกับที่อาคารสงเคราะห์เคยทำเรียกโครงการที่ราชพัสดุ
อา
อืม
คืออย่างโครงการบ้านหลังหนึ่งมันจะมีต้นทุนอยู่2ส่วนส่วนหนึ่งคือที่ดิน
ค่ะ
ที่ดิน
อา
อีกส่วนหนึ่งคือ
ค่าก่อสร้าง
ค่าก่อสร้างใช่ไหมครับคราวนี้ถ้ากลางเมืองที่ดินมันก็แพง
ก่อสร้างอา
แต่คราวนี้เนี่ยในกรณีดังกล่าวก็จากฟังจากนโยบายก็จะเป็นที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของการรถไฟ
อืม
ครับ
ซึ่งก็มีเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ในทั่วประเทศโดยเฉพาะกรุงเทพก็มีเพราะฉะนั้นที่ดินดังกล่าวที่ใช้ประโยชน์เนี่ยก็ถ้ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็มาสร้างแล้วก็ค่าใช้จ่ายหรือว่า
อืม
ราคาดังกล่าวก็จะคิดเฉพาะเพียงแค่ค่าก่อสร้างค่าที่ดินก็
อืม
ไม่ได้คิดสูงมากนี่ก็ทำให้ราคาของบ้านต่อยูนิตเนี่ย
ค่ะ มันถูกลงอืม
ลดลงนะครับเป็นลักษณะของ สิทธิการเช่า
อืม
เหมือนกับโครงการที่ราชพัสดุซึ่งอาคารสงเคราะห์ก็เราทำอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลดังกล่าวเราก็เอามาสามารถใช้ในโครงการนี้ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะที่เราทำอยู่แล้วที่ราชพัสดุค่ะมันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ก็ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากตอนเริ่มต้นเลยครั้งแรกเนี่ยยากซึ่งโมเดลนี้ก็มาใช้ได้เพราะว่า
ค่ะ อืม
จากเดิมเนี่ยมีการประเมินอย่างประเมินราคาทรัพย์สินเราต้องประเมินราคาที่แ
ครับ
ค่ะ
ต่ตอนนี้ก็จะกลายเป็นประเมินสิทธิการเช่า
อืม
คราวนี้สิทธิการเช่าที่ท้าทายก็เนื่องจากว่ามูลค่าจะลดลงใน
อืม อืม
เรื่อยๆ
ระยะเวลาที่ผ่านไป
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับก็เป็นกรณีที่เราก็ต้องมานำมาสร้างเป็นโมเดลในการประเมินราคาที่เหมาะสม
อืม
นะครับซึ่งกรณีดังกล่าวก็ไม่แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกครับเราสามารถใช้อันนั้นได้เลย
อืม อ๋อก็ถือว่ามีต้นแบบ
นะครับ ใช่ใช่ใช่
อยู่แล้วทำได้อยู่แล้วสามารถ
เอ๊ะตอนนั้นบ้านระดับราคาประมาณเท่าไรอะคะคุณต้น
ใช่ ตอนนั้นก็ประมาณ 8-9 แสนแต่ว่า
อืมก็ราคาไม่สูงี
โครงการท่ราชพัสดุส่วนใหญ่จะเป็นที่ต่างจังหวัด
อืม
เพราะว่าเป็นที่ราช
อ๋อ
ตามกระจายไปตามหัวเมืองต่าง
พัสดุของใช่ครับ
ค่ะ
จังหวัด
นะครับเป็นแล้วก็มีผู้ประกอบการมาแล้วก็ขึ้นแล้วก็มีการจองกันแล้วก็สร้างส่งมอบกัน
อืม อย่าง
อืม
อย่างบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยทางธสเรามีความพร้อมหรือเตรียมความพร้อมรองรับมาตรการตรงนี้ยังไงบ้างครับณปัจจุบัน
ตอนนี้ก็เตรียมครับอยู่ระหว่างเตรียมแล้วก็กำลังรอนโยบายซึ่งทางรัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับตอนนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์
อืม
ก็อยู่ระหว่างเตรียมการในรายละเอียดนะครับของส่วนธนาคารอาคารสงเคราะห์เองแต่ทางรัฐบาลเนี่ย
ครับ ได้ครับ
พร้อมแล้วครับเท่าที่เคยทราบ
เราต้องมีจัดสรรวงเงินไว้ไหมคะตอนนี้
อ๋อ ก็จัดสรรวงเงินตาม project plan ที่มีว่าเฟส1เท่าไหร่เฟส2เท่าไหร่อย่างเช่นเฟส1เท่าที่ฟังก็อยู่แถวๆน่าจะแถวกม11
อืม อืม อา
อยู่ตรงนี้นะครับแถวๆจตุจักรตรงนี้นะครับ
อาค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีมูลค่าอยู่ว่าขึ้นเป็นอาคารเท่าไหร่อย่างไรนะครับ
อืม อืม
ก็เราก็มีเตรียมวงเงินไว้รองรับแบบนั้นได้เพราะฉะนั้นมันก็มีแผนการก่อสร้างแล้วเราก็มีวงเงินรองรับซึ่งก็อยู่ในแผนอยู่แล้วครับที่สามารถทำได้ครับ
อืม ครับ
อืม
ทีนี้ปีหน้าการขับเคลื่อนตัวนโยบายของรัฐรวมถึงธกสเองเราจะมีการดำเนินงานไปในทิศทางไหนบ้างครับเพิ่มเติม
มีวางเป้าหมายไหมคะปีหน้าอยากเห็นการปล่อยสินเชื่อของเราสักเติบโตไหมคะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ 240,000 ถึง 250,000 ล้าน
ปีนี้ 230,000
สามประมาณนั้นครับก็ต้องใส่เงินลงเข้าไปในระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะหน้าที่อาคารสงเคราะห์นอกจากทำให้คนไทยมีบ้านทำให้ผู้มีรายได้น้อยมีบ้านแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือต้องช่วยภาคอสังหาด้วย
อืมก็ อืม ค่ะ อืม
อืม
นะครับด้วยเหตุนี้ครับนโยบายจากนโยบายทางอาคารสงเคราะห์ก็ปล่อยวงเงินสูงขึ้นแล้วนะฮะ10 ล้าน20ล้านแล้วก็ปล่อย
ค่ะ อืม
แล้วก็ปล่อยนะครับ
ซึ่งคน
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าระดับต่ำอย่างเดียว
ก็ไม่รู้ ใช่ฮะใช่
ทุกคนอาจจะคิดว่าเราปล่อยราคาถูก
หลายๆท่านไม่รู้ว่าต้องต่ำๆเท่านั้นถึงมาหาไม่ใช่เลยครับของเราปล่อยวงเงินสูงก็ปล่อยครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็สุดท้ายเห็นว่าทางธอสในช่วง
อืม
ปลายปีนี้เรามีของขวัญ
ครับ ใช่ครับ
ที่จะให้คืนให้
ของขวัญ
มีของขวัญ
ของขวัญปี
กับลูกค้า
ปีใหม่
ใหม่
ด้วยยังไงบ้างครับ
สำหรับ ลูกค้าคือก็สอดรับกับนโยบายคุณสู้เราช่วยซึ่งจริงๆคุณสู้เราช่วยเนี่ยเขาพยายามเน้นเรื่องวินัยทางการเงินเป็นสำคัญ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาคารสงเคราะห์เราก็มีอยู่แล้วครับอย่างเช่นตอนนี้ลูกค้าของเราที่มีวงเงิน ไม่เกิน2ล้านบาทผ่อนชำระติดต่อกัน48งวดแล้วก็ท่านเข้าไปใช้
อืม ค่ะ
All Gen ของอาคารสงเคราะห์นี่ครับติดต่อกัน2ครั้งเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านก็จะได้ของขวัญปีใหม่เนี่ยครับปี 1,000 บาท
อืม
อืม
ซึ่งสามารถเข้าบัญชีได้เลยท่านกดรับสิทธิ์
อันนี้โอนให้เลย
ใช่ครับตอนนี้ลูกค้าที่เข้าข่ายอยู่ประมาณ220,000
ค่ะ
รายนะฮะ
อ
อ๋อ
นะครับที่ท่านจะที่ท่านสามารถจะได้สิทธิ์นี้ก็เชิญชวนครับ
า ค่ะ
ครับ
ถ้ายังไงท่านก็ลองสอบถาม
ต้องลงทะเบียนอะไรไหมคะ
ไม่ต้องเลยนะครับแต่ว่าท่านต้องกดรับสิทธิ์แล้วก็ที่สำคัญคือท่านต้องทำตามเงื่อนไขที่เราคุยกัน
ไม่ต้องเลย ค่ะ อา
ครับผม
อืม
200,000 รายนะคะใครที่รู้ตัวว่าชำระหนี้อย่างดีทุกเดือนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็สามารถเตรียมรอรับของขวัญปีใหม่จากทางธอส
แล้วก็ใช้ All Gen ติดต่อกันสองงวดเพื่อเราจะให้เขาฝึกทำ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ
อาค่ะก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้
อ๋อครับวันนี้ ข้อมูลครบถ้วน
ครับ
อาค่ะวันนี้ก็ครบถ้วนขอบคุณ
นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับในช่วงท้ายครับ
ท่านขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการจัดเต็มการลงทุนได้ใหม่ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา30 นาทีครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ